สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกรรมสิทธิ์ครับ ฟังดูอาจจะเป็นคำกฎหมายที่ดูยากๆนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันคืออำนาจที่สำคัญมากๆ แล้วก็อยู่ใกล้ตัวเราทุกคนแบบสุดๆ เลยเลยครับ
คือเราทุกคนเนี่ยมีของที่เป็นของตัวเองกันทั้งนั้นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ มอเตอร์ไซค์หรือบ้าน แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้คำว่าเป็นเจ้าของเนี่ยในสายตาของกฎหมายแล้วมันมีความหมายลึกๆว่าอะไรกันแน่
เอาล่ะครับคำตอบก็คือกรรมสิทธิ์นี่แหละครับ กรรมสิทธิ์เนี่ยถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยนะ มันคืออำนาจที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่คนคนหนึ่งจะมีเหนือทรัพย์สินอะไรสักอย่างได้ เรียกว่าเป็นอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่กฎหมายให้การยอมรับเลยครับ
แล้วไอเดียเรื่องการเป็นเจ้าของส่วนตัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ คือมีมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้ว อย่างนักปราชญ์ดังๆ อริสโตเติลเขาก็เคยพูดไว้นะครับว่า การที่คนเรามีทรัพย์สินเป็นของตัวเองเนี่ย มันจะทำให้คนคนนั้นกลายเป็นพลเมืองที่ดีขึ้น เพราะเขาจะรู้จักใช้ประโยชน์จากของชิ้นนั้นอย่างเต็มที่นะครับ
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่คุณสมบัติ 7 อย่างของกรรมสิทธิ์ ไปดูอำนาจ 5 ข้อของคนที่เป็นเจ้าของ แล้วก็จะไปดูไฮไลท์สำคัญคือสิทธิในการตามเอาของคืนแบบที่ไม่มีอะไรขวางได้ แล้วก็จะไปดูว่าอำนาจที่ว่าสุดยอดเนี่ยมันมีขีดจำกัดตอนไหน และสุดท้ายคือบทสรุปครับ โอเคครับ ไปกันที่เรื่องแรกเลย คุณลักษณะ 7 ประการของกรรมสิทธิ์ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันคือส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้สิทธิเนี้ยมันทรงพลังสุดๆ กรรมสิทธิ์เนี่ยนะครับมันมีลักษณะพิเศษอยู่ 7 อย่างด้วยกัน คือ 1. เป็นสิทธิที่กฎหมายให้มา 2. มันเป็นเหมือนศูนย์รวมของสิทธิอื่น ๆ ทั้งหมด 3. มันคือสิทธิที่ใหญ่ที่สุดเหนือทรัพย์สินแล้ว 4. มันต้องมีของจริง ๆ ให้เราเป็นเจ้าของได้ด้วยนะ แล้วก็ยังมีข้อ 5 เป็นสิทธิเด็ดขาด 6 คือเป็นสิทธิเฉพาะตัวของเราคนเดียว และข้อ 7 ที่สำคัญมาก คือเป็นสิทธิที่ถาวรครับ
ทีนี้เรามาโฟกัสตรงข้อที่ 5 กันหน่อยครับคำว่าสิทธิเด็ดขาดเนี่ยมันหมายความว่าคนที่เป็นเจ้าของมีอำนาจเต็มที่เลยนะ จะใช้จะไม่ใช้ หรือแม้แต่จะทำลายของของตัวเองทิ้งก็ยังได้ โดยที่ไม่ต้องไปขออนุญาตใครทั้งสิ้นเลยครับ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่พีคไม่แพ้กันเลย คือข้อ 7 ครับ ความเป็นสิทธิถาวร แปลว่ากรรมสิทธิ์เนี่ยมันไม่มีวันหมดอายุนะครับ มันจะอยู่กับเราไปตลอดกาลเลย จนกว่าเราจะโอนให้คนอื่นไป หรือเสียสิทธิ์ไปตามกฎหมาย ซึ่งมันต่างจากสิทธิอื่นๆ ส่วนใหญ่เลยนะ ที่มักจะมีกำหนดเวลาของมัน เอาละพอเรารู้จักหน้าตาของกรรมสิทธิ์กันแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า พอมีกรรมสิทธิ์แล้วเนี่ยเราจะมีพลังวิเศษอะไรบ้าง ซึ่งทั้งหมดนี้มีเขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับ ในกฎหมายแพ่ง มาตรา 1336
พลังทั้ง 5 ของคนที่เป็นเจ้าของนะครับ ก็คือ 1. มีสิทธิใช้สอยหาประโยชน์ 2. มีสิทธิที่จะจำหน่ายหรือโอนให้คนอื่น 3. มีสิทธิได้ดอกผลหรือรายได้จากทรัพย์นั้น 4. มีสิทธิติดตามเอาคืน และสุดท้ายมีสิทธิป้องกันไม่ให้ใครมายุ่งกับของของเราโดยพลการครับ มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือคำว่าจำหน่ายเนี่ย หลายคนอาจจะนึกถึงแค่การขายของใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วในทางกฎหมายเนี่ยมันกว้างกว่านั้นเยอะเลย มันรวมไปถึงการทำลาย การดัดแปลง หรือแม้แต่การโอนสิทธิบางอย่างในกรรมสิทธิ์ให้คนอื่น อย่างการเอาไปจำนำหรือการให้คนอื่นเช่าที่ดิน พวกนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้สิทธิจำหน่ายเหมือนกันครับ แล้วก็มาถึงหนึ่งในอำนาจที่เรียกว่าทรงพลังที่สุดของเจ้าของกรรมสิทธิ์เลยครับ นั่นก็คือสิทธิในการตามเอาของของตัวเองคืน ไม่ว่าของชิ้นนั้นเนี่ยมันจะไปตกอยู่ในมือของใครก็ตาม
หัวใจของเรื่องนี้เนี่ยมันอยู่บนหลักการง่าย ๆ ที่ว่า ผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์ที่ดีกว่าผู้โอนครับ แปลไทยเป็นไทยก็คือ ถ้าคนแรกที่ได้ของไปเนี่ยได้ไปแบบผิดกฎหมาย คนที่ซื้อต่อๆมาเป็นทอดๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่รู้เรื่องแล้วก็จ่ายเงินซื้อมาอย่างถูกต้อง ก็ไม่ได้เป็นเจ้าของที่แท้จริงอยู่ดีครับ
อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองดูตัวอย่างนี้ครับ สมมุติว่าแหวนของเราโดนขโมยไป แล้วโจรเอาไปขายต่อให้ร้าน แล้วก็มีคนมาซื้อไปอีกที ตามหลักการนี้ เราในฐานะเจ้าของเดิม สามารถไปตามเอาแหวนคืนจากคนสุดท้ายได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินคืนเขาด้วย หรืออีกกรณีหนึ่งมีคนโอนเงินผิดเข้าบัญชีเรา ธนาคารซึ่งเป็นเจ้าของเงิน ก็มีสิทธิ์ตามเอาเงินก้อนนั้นคืนจากเราได้เต็มจำนวนเหมือนกันครับ
และที่มันสุดยอดไปกว่านั้นอีกก็คือ สิทธิตามเอาคืนที่ว่านี้มันไม่มีอายุความครับ ย้ำอีกทีนะครับ ไม่มีอายุความ แปลว่าเจ้าของจะใช้สิทธินี้เมื่อไหร่ก็ได้ ตราบใดที่กรรมสิทธิ์ยังเป็นของเราอยู่
แต่พอฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่า โหอำนาจมันจะสุดยอดเบอร์นี้เลยเหรอ มันไม่มีข้อยกเว้นอะไรบ้างเลยเหรอ ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดอำนาจนี้ได้เลยจริงๆนั่นแหละครับ
ถูกต้องแล้วครับคำตอบคือมันมีข้อยกเว้น และนี่ก็คือเรื่องสุดท้ายที่เราจะคุยกันครับ ช่วงเวลาที่อำนาจอันยิ่งใหญ่นี้ต้องมีขีดจำกัด
เจ้าของจะตามเอาของคืนไม่ได้ในบางสถานการณ์ครับ อย่างเช่น ถ้ามีคนมาครอบครองที่ดินเราอย่างเปิดเผยจนได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ไปแล้ว หรือกรณีที่มีคนไปซื้อของชิ้นนั้นมาอย่างสุจริตจากร้านค้าที่ขายของประเภทนั้นอยู่แล้วเป็นปกติ หรืออาจจะเป็นเพราะความผิดของเจ้าของเองที่ประมาทเลินเล่อมากๆ อย่างการไปเซ็นใบมอบอำนาจเปล่าๆทิ้งไว้ และสุดท้ายคือกรณีที่ทรัพย์สินนั้นถูกยกให้เป็นของสาธารณะไปแล้วครับ
เพราะฉะนั้นบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ กรรมสิทธิ์เนี่ยมันเป็นสิทธิที่ทรงพลังที่สุดก็จริง แล้วกฎหมายก็คุ้มครองอย่างเต็มที่ด้วย แต่ในขณะเดียวกันอำนาจนี้มันก็ต้องถูกถ่วงดุลไว้ด้วยหลักความสุจริตของคนอื่น และประโยชน์ของส่วนรวมด้วยเหมือนกันครับ
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ตกลงแล้วกรรมสิทธิ์เนี่ยมันเป็นแค่สิทธิเด็ดขาดที่เราจะใช้อย่างไรก็ได้ตามใจ หรือจริง ๆ แล้วมันคือความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ ที่เราต้องจัดการมันอย่างชาญฉลาดกันแน่